เกษตรกรจังหวัดยโสธรเฮานะครับ ผมก็เลยคิดว่า ที่เราเคยประชุมอยู่โรงแรมเจพีนะครับ ที่เคยนำเสนอเรื่องยุทธศาสตร์ในคราวก่อนนะ
วันที่ 1 มีนาคม 2567 ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดยโสธร ได้เห็นชอบให้ดำเนินการจัดการประชุมคณะทำงานด้านยุทธศาสตร์และงบประมาณครั้งที่ 1 2567 โดยมีนายทองพูล จารุไชย รองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดยโสธร และประธานคณะทำงาน พร้อมคณะทำงานดำเนินการประชุมคณะทำงานมีวาระโดยสังเขปได้แก่ 1. การขับเคลื่อนแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับจังหวัดยโสธร 2. พิจารณาแนวทางการสร้างเครือข่ายผู้แทนเกษตรกรระดับหมู่บ้าน และตำบลสภาเกษตรกรจังหวัดยโสธร จำนวน 885 คน หรือหมู่บ้านละ 1 คน 3. การบริหารจัดการเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านแอพพลิเคชัน Traffy Fondue